สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม สูตรโบราณนะครับผม งวดก่อนเข้าเลขวิ่งบนล่างเลยนะครับผม วิ่งให้วิ่ง 1 วิ่ง 3 นะครับผม แตกทั้งบนแตกทั้งล่างเลยนะครับผม แต่จับคู่ให้ไม่ถูกนะ อันนี้ก็ผิดแต้มเดียว 10 มาเบิ้ลเฉยเลย ก็มาดูงวดวันที่ 16 สิงหา 2566 นะครับผม สูตรโบราณ วันที่ 16 เดือน 8 66 วิ่งบนล่างมี 0 มี 8 นะครับผม จับคู่ให้ 2 ตัว ไม่มี 3 ตัวนะ 03 92 83 91 94 81 14 93 นะครับผม ไพทูรย์พารวยนะครับผม งวดนี้ออกวันพระนะ มีสิทธิ์มา 0 อยู่งวดนี้นะ ถ้าไม่ 0 ก็ 8 ละงวดนี้ เลขวิ่งก็ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ ให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาเอาเองเด้อ โลกกลมๆ ไม่เข้าใครออกใครนะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็คอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขมานำเสนอนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาส จะไปหาที่หลักกิโลเฮี้ยนนะครับผม ที่สุรินทร์นะ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ก็สวัสดีครับ